เอาไหลพอแล้ว
บ่ท่านได้เปิดกล้องเลยวะ สวัสดีค่ะ ช่องพังหางดีนะคะ ดู ตกใจตาพริก ขี่รถมามิ่งตกใจ ร้องหาแม่เลยโอกเลย <laughs> ตื่นบอกครับ ตกใจ โอ้มาเด้อขวัญเอ้ย ขวัญเอ้ยขวัญมาอยู่กับเนื้อกับตัวนะลูก มามามา โอ้เบิ่งเหรียญขี้ตม ฝนตกหมู่บ้านคืนนี่ ตกหลายตกแห้ง น้ำท่วมเลย เป็นยังไง เมื่อยบ่ครับ โอ้โห ตกใจแห้ง ตกใจมากเลยครับ เมื่อยบ่ อาจจะขอกินนมอีแม่บ่ บ่กินดอกครับ โอ้ยโอ้ย โซ่ข้องขา ดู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 ผมจะทำอะไรครับ ฝนตก ฝนตกแรงมากเลย ดินแข็งไปหมดเลยไม่เละเหมือน ถ้าฝนไม่ตกก็ โดนน้ำก็จะ เละตอนนี้แข็งพืชเลยดิน ดีมากเลยขอบคุณ ฝน ร้อนอากาศร้อนก่อนฝนจะตก ร้อนมากเลย พามิ่งไปเดินเล่น แดดร้อนใหญ่เลยแดด กลับมาไม่ถึง ชั่วโมงฝนตกเลยครับขอบคุณนะครับ เอา เติมพลังนะครับ เติม ชาร์จแบต <laughs> แบตเตอรี่ผมหมดครับ แม่หางดีก็กิน เก่งนะคะ น้ำนมเยอะ ลูกชายก็ดูดเก่งก็จะ แข็งแรงด้วย ถ้า FC มา ถ้าได้เดินเล่น ไล่จน <laughs> ครับ ตอนนี้ก็ไม่รู้จะไล่ใครอีกเนี่ย เอ้า อย่ามาไล่แม่ก็แล้วกันเนาะโดนแส้เลยโดนหวายเลยนะ โดนปลายหญ้านะครับ ป่วนเห็นไหมนี่ป่วนนะ เอาดินเอาอะไรมา ถุยออกทาออก ไม่ไป ไม่ไปนะครับไม่ไปนะครับไม่ไปไม่ไปถอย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  ถอยถอยพี่ดิว ไม่ไปไม่ไป จะมาเล่นกระติกน้ำไม่เอานะลูกไม่เอาไม่ไป มิ่ง ถอยเลย นี่ดึงดึงดึงแล้วดึง ไม่เอาขาดแล้ว กันปุ๊บ มาแล้วมามามานี่มา ไปไหนไปใส่ไปใส่ มิ่งครับ ผมก็งอนเหมือนกันนะครับ ฝนตก ดินแข็งหมดเลยดีมากเลยไม่เป็นโคลนไม่เป็นตม ฝนตกแรงมาก ใบไม้ใบไหลลงมา กวดยากเพราะว่ามันถมดิน งานหนักตาพริก
พี่กำลังทำความสะอาด
ทำความสะอาด
รอแฟนๆมาชมน้องมิ่ง
<laughs> แฟนๆมาหาน้องมิ่ง บางทีก็มาจากขอนแก่นบางทีก็มาจาก โคราชบ้าง ร้อยเอ็ดบ้างชัยภูมิบ้าง
กรุงเทพ
กรุงเทพบ้างนะคะขอบคุณมากๆนะคะ
ภาคเหนือภาคใต้
แล้วก็มีแม่ FC มา
ทุกภาค
นำสายยางมาฝากมิ่งด้วย สายยาง เปิดน้ำ ตัวเก่ามันหลุดบ่อยมิ่ง <laughs> ดึงแล้วก็หลุดออกตอนนี้ไม่ต้องต่อแล้ว สายเดียวเลย ขอบคุณมากๆนะคะ
คืนฝนตกหนัก สำหรับอยู่ที่นี่ อยู่ที่บ้านไม่รู้ว่า เป็นยังไง
ตกหรือไม่ตก ที่บ้านก็ตกเหมือนกันแต่ตกไม่แรงมากเท่านี้ อยู่นี้ตกนานเป็นชั่วโมงเลย
ตกจนลืม
หญ้าก็ สิงามหลายเติบอยู่ดอกหญ้า เบิ่งหญ้าอยู่ใกล้ๆบ้านสูงถ่วมหัวสร้าง <laughs> ดินดีแล้วตอนนี้ถ้ามีฝน มา ต้นหญ้าก็ สูงใหญ่ ท่วมหลังคา ห้องน้ำ หลังคาบ้านทำกับข้าว หญ้าท่วมไปหมดเลย นั่น ตกใจเมื่อยเล่นเลยตอนนี้ บ่ดื้อบ่ซนเลย นิ่งนิ่ง นาน บนแล้ว บนใส่ปากแล้ว อ๋อพี่เดียวเอารางวัลให้น้องมิ่งแล้ว มิ่ง เห็นพี่เดียวอะไรให้บ้างครับ มาแต่เช้าเลย <laughs> FC หมูดาว มาแต่เช้าเลย ไปแล้วลูกไปแล้วไม่สนแล้ว ปะปะ ปะ ไม่เอา เอ้ย ไม่เอาไม่เอาไม่ มิ่ง มิ่งมา เอา เอาเร็วเร็วลูกเนาะ เอาบอลไหมลูก ผมตกใจที่พ่อขี่มอเตอร์ไซค์มาผมตกใจได้ยินเสียงมอเตอร์ไซค์ผม เรียนเลยครับ เมื่อยตอนนี้เมื่อยอยู่ เพิ่มพลังไปก่อน เพิ่มพลังคืออย่าง อาหารโปรดของผมครับ กล้วยก็กินได้แน่ต้องบี้บี้แล้วก็ยัดเข้าปากให้ แต่บางครั้งก็บ่ต้องบี้หักครึ่งหักเป็นท่อนท่อน ลูกหนึ่งก็ประมาณ4 ท่อน ป้อนเข้าไปกินได้เลย คือสิหิวแห้งบางวันคือสิหิวแห้ง น้ำมาแล้วครับน้ำมาแล้ว เมื่อไหร่จะต่อสายยางใหม่ให้ผมครับ ระวังผมดึงหลุดอีกนะครับ หาเจ็บใบใหม่ อ๋อโอ้ยห้อยลกต้นไม้ เอาลกลกลก ดึง นั่น ดึงได้แล้วครับดึงได้แล้ว ไม่หิวหรอมั้ง อิ่มหรอมั้ง อิ่มหรอบ่ อาบน้ำ ทุกวันเช้าเย็น เอา สะดุ้งเลยเนี่ย ดูข้างหน้าหน่อยดูสมหน้าหน่อยสมหน้าเป็นอะไรบ้างอย่างไรบ้าง เสียงดูดน้ำ เอาไหลอีพ่อแล้ว ตามติดอีพ่อแล้ว ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้แม่หางดี แล้วก็ช่องของมิ่งมงคลด้วยนะคะขอบคุณค่ะ